โอเค ต่อไปจะเป็นการทำตู้เข้ามุมนะครับ ที่จะมาต่องานแบบนี้เนาะ ถ้ามีตู้เข้ามุมนี้เราก็จะต่องานง่ายนะครับ ตัวนี้โมเดลที่ผมทำไว้สามารถไปตัดทิ้งหน้างานได้ มันคือ filler นะ สมมุติว่ามันฟิตไปใช่ไหม เราก็กระเถิบตู้เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหม มีขยับได้ตั้งสิบเซนเนี่ย นี่ครับหน้างาน เราก็ตัดชิ้น filler ทิ้ง ตัว ตัวตู้ไม่ต้องตัด ไปตัด filler ทิ้งเอานะครับ โอเค เริ่มเลย ผมจะ Copy ตู้มาตรฐานมานะครับ ตู้แบบ ตู้ปกติเลยแล้วกัน ตู้ใบนี้นะครับ ตู้บานสวิงนะครับ ตู้นี้ ปึ๊บ ตู้ใบนี้มีขนาดกว้างเมตรสิบเซนนะ ผมจะพิมพ์เลย เมตรสิบนะครับ ผมจะลบชั้นตรงนี้ทิ้งก่อนนะ ผมจะลบบานทิ้งก่อนนะครับ ระยะหน้าบานตรงนี้คือ สี่สิบห้า เซนนะครับ อ่า ผมก็จะทำเส้น guideline ไว้เลย สี่ห้าศูนย์ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอา partition มา มาใช้นะครับ ซึ่งโมเดลที่ผมให้ไปนะครับ มันจะมีทั้ง partition แบบชิ้นเล็กนะครับ partition แบบชิ้นเต็มนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กจะลงท้ายด้วย ซี ซี นะครับ ปึ๊บ ชิ้นเล็กนะครับ อ่า ผมก็จะเลือกกึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เลือกถ้าจะให้หน้าบานไซส์มันได้นะครับ ต้องเลือกกึ่งกลาง อ่า แล้วก็เอาไป snap กับเส้น guideline นะ เสร็จแล้วยังไงต่อครับ ดูต้น ดูต้นฉบับนิดนึง หน้าบานออก partition นะครับ ตรงนี้คืออะไร คือแผ่น apron ตัวคานตู้นะครับ ผมจะเอา apron มาใส่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ แต่มันดันเป็นชิ้นเล็ก ผมมี apron แบบขยายเต็มด้วยชื่อว่า apron full นะครับ ปึ๊บ ถ้าใส่ไปมันจะขยายเต็มโซนให้นะครับ ทีนี้เราก็มาขยับมันโดย เอ่อ position นี้นะ หมวด position นะครับ inset เข้าไปสัก แปด เซน โอเค กันของตกข้างในแบบนี้นะครับ ได้แล้ว เสร็จแล้วยังไงต่อครับ ผมก็จะเอาหน้าบานมาใส่ อ่ะก่อนเอาหน้าบานผมเอาชั้นปรับระดับมาใส่ก่อน ปึ๊บ shelf up down ใส่เลยปั๊บ โอเค มันแบ่งโซนอยู่ใช่ไหม เพราะว่ามันชนตัว partition ใช่ไหมครับ ผมก็จะปรับตรงนี้ inset front เข้าไปสัก สิบเอ็ด เซนปึ๊บ เห็นปะเพราะว่ามันหลบ มันหลบตัว partition แล้วนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เอาหน้าบานมาใส่ฟึบฟึบฟึบ door swing อ่ะผมเอาหน้าบานมาก่อนนะ นี่นะครับ ใส่อย่างนี้ปึ๊บ เสร็จแล้ว ได้ตู้เข้ามุมแบบนี้แล้ว แผ่นพวกนี้เป็นแผ่นที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะสร้างแผ่นตัว filler ขึ้นมาใช่ไหม ผมอาจจะสร้างขึ้นมาเองเลยก็ได้ ก็เขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมาเองเลยนะครับ ดึงเข้ามาปุ๊บ ยี่สิบ มิล make component ก็บอกว่า filler หนึ่ง ตั้งชื่อให้มันจะ filler อะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาโยนเข้า cabinet Sense อีกทีหนึ่ง โดยการคลิกขวา cabinet Sense component transform ปึ๊บ อ่านี่เขาบอกแล้วว่ามันเป็นวัสดุเดียวกับ cabinet Sense แล้ว ผมอยากให้มันเป็นสีเดียวกับหน้าบาน ผมก็มาเช็คดูว่าหน้าบานมันเป็นสีอะไรอยู่นะครับ ช่อง material material คือ millwork ผมก็จะมาปรับไอ้ชิ้นนี้แหละ เป็น millwork ปึ๊บ สีเดียวกันแล้ว เรียบร้อย ทีนี้มันอยู่นอกกรุ๊ปกันอยู่ ผมก็ copy มัน ให้มันมาอยู่ในกรุ๊ป แล้วก็มาวาง เวลาไปมันจะได้ไปด้วยกันเลยนะ แบบนี้นะครับ โอเค copy มาอีกชิ้นหนึ่งปึ๊บ ก็หมุน ประมาณนี้ พอไปถึงหน้างาน ไอ้สองชิ้นนี้ก็ใช้เหล็กฉาก ฉากพลาสติกยึดเอานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปใช้งานกันก็จะเป็นแบบนี้ ลบไปทิ้งเลย เราได้ของจริงแล้วปึ๊บ กันชิดผนัง อ่ะ ชิ้นนี้ ขยับเข้าออกได้ อยู่แล้วไม่มีปัญหา เพราะว่าเป็นชิ้นแยกไม่ได้ประกอบไปนะครับ ข้อดีก็คือสมมติว่า คุณมีเสาแบบนี้ อ่านี่คุณมีเสาแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้ใหญ่ไปหน่อย นี่คุณมีเสาแบบนี้แล้วกัน บางบ้านมีเนาะ เราสามารถดันตัวนี้ออกมาได้ใช่ปะ ดันตู้ออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้คุณทำใหญ่ขึ้น อาจจะเป็น เอ่อ สิบห้าเซน สิบห้าเซนเนาะ พอไปติดตั้งเราก็จะติดตั้งรูปแบบนี้ เห็นปะ เก็บงานได้ ไม่ต้องทำตู้ใหม่ filler เราทำมาเผื่อเยอะแล้วนะครับ พอวาง top ไอช่องตรงนี้มันก็คุมไปหมดแล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของตู้เข้ามุมทรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าพื้นที่มันเหลือก็ขยับมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากให้ filler ตรงนี้มันเยอะนะครับ เราก็ตัดชิ้นนี้ทิ้ง ไปถึงหน้างานก็ตัดชิ้นนี้ทิ้งนะครับ ให้มันเหลือเล็กลงนะ แล้วก็เอาด้านสวยอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านที่ตัดชนไม้ข้างในอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ตั้งแบบ ปกติไปเลยก็ได้ ไม่ต้องตัด หรือว่าคุณจะปรับชิ้นนี้มาตรฐานให้มันเป็น ห้า เซนก็ได้ ถ้าคุณคิดว่า สิบ เซนมันเยอะไปนะ โอเคครับ นี่คือวิธีการทำเข้ามุม เดี๋ยวผมอยากให้ลองในซูมกับในห้องเรียนทำดูเลยครับ